การออกป่าเพื่อธุดงค์ แสวงหาสัจธรรม ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน พร้อมกับสัมผัสกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ทั้งเรื่องความอัศจรรย์ของจิต ป่าเขาลำเนาไพร สิงสาราสัตว์ เกินจะบรรยาย เรื่องเล่าหลังใหม่ หลังไมค์บันเทิง ขอเสนอ อยู่ป่าเป็นวัตร ในครั้งแรก พระหนุ่มคิดว่าการธุดงค์ในป่า ก็ไม่ต่างกับคนไปหาของป่าเท่าไรนัก พอหลวงปู่อธิบายให้ฟัง ก็รู้สึกว่า ต่างกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องการกินการฉัน ไม่เหมือนอยู่ที่วัด มันแสนจะสุขสบาย แต่อยู่ในป่า ถ้าบิณฑบาตได้ก็ได้ฉัน ถ้าบิณฑบาตไม่ได้ก็ไม่ได้ฉัน คืออดมื้อฉันมื้อ ส่วนเรื่องการนอน เมื่อถึงเวลานอนจะนอนเลยก็ไม่ได้ ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา จึงจะนอนได้ หากพูดถึงการเดินธุดงค์รูปเดียว ต้องเคร่งครัด ซื่อสัตย์ บริสุทธิ์กับตัวเองจริงๆ จึงจะปลอดภัย ในช่วงนั้น พระภิกษุหนุ่มก็เดินธุดงค์หลงป่าไปเรื่อยๆ ค่ำไหนก็นอนนั่น พอฝนตกก็ต้องหลบฝน บางครั้งฟ้าผ่าต้นไม้ บางครั้งก็ดี ไม่มีอะไร บางทีเจ้าของคืองูใหญ่เขาก็อยู่ก่อนเรา เขาก็หวงที่ เขาก็ไล่เรา ดูท่าไม่ดี เราก็ต้องไปต่อ บางครั้งมีทั้งงู ทั้งผึ้ง ทั้งต่อ ทั้งรังแตนมากมาย อยู่เป็นฝูง ก็ต้องยอมเขา เพราะเขามาจองที่ไว้ก่อน การเดินธุดงค์ไปที่ภูพานในช่วงนั้น พระหนุ่มก็เดินไปตามเทือกเขาเรื่อยๆ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พระหนุ่มออกบิณฑบาตเช้า ตั้งแต่เวลา6 โมงเช้า ไปจนถึง4 โมงเช้า ไม่ได้ฉันอาหารแม้แต่นิดเดียว แต่พระหนุ่มไม่เคยย่อท้อ ก็เดินไปเรื่อยๆ จนถึงภูอธิษฐาน เหมือนพระบิณฑบาตทั่วไป แต่เพียงกำหนดจิตภาวนาอยู่ตลอดเวลา และทันใดนั้น พระหนุ่มก็ต้องหยุดชะงัก ยืนตรงนิ่ง เหมือนไม่ได้หายใจ ในป่านั้นเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง ลมก็ไม่พัดเมื่อมองไปข้างหน้า ประมาณ 5-6 เมตรเห็นเจ้าป่าคือ พญาเสือโคร่ง ยืนทะมึน หน้าตรึงอยู่ตรงหน้าเหมือนว่ามันกำลังรอเหยื่อ ที่จะขย่ำพระภิกษุหนุ่มได้สติตั้งมั่น ทรงกระแสจิตแผ่เมตตาจิตให้พญาเสือโคร่งทั้ง5ตัวประมาณสัก1 ชั่วโมง เสือก็ไม่ยอมไปไหน พระภิกษุเห็นเสือทำท่าจะกระโจนเข้าขย่ำเหยื่อ ท่านก็น้อมระลึกถึงคุณงามความดีที่ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าอาตมาพร้อมแล้ว ถ้าหากว่าพญาเสือ อยากจะกินเราเป็นอาหาร แต่มีข้อแม้ว่า ต้องกินเราให้หมดอย่าให้หลงเหลือ เพราะถ้ากินไม่หมด จะทำให้คนมาเจอ เจ้าจะถูกล่า แล้วท่านก็แผ่เมตตาจิต ให้กับเทวดาที่รักษาดูแลเสืออยู่ขอให้เทวดา ที่รักษาเสืออยู่ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย พระหนุ่มแผ่เมตตา ประมาณ50 นาทีพระยาเสือทั้ง5ตัว ก็ผงกหัวแล้วถอยหลังหลีกไป พระภิกษุหนุ่มก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด และเดินทางต่อไป โดยที่ไม่ได้ฉันภัตตาหารอยู่3 วัน พอเข้าวันที่4ก็มีโยมมาใส่บาตรด้วยกล้วย1 หวี ข้าว1 ทัพพี ซึ่งเป็นเหตุการณ์การเดินธุดงค์เดือนที่4ที่อยู่ในป่า บทเรียนนี้ทำให้พระหนุ่มเข้าใจว่า สติสัมปชัญญะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลก พระที่เดินธุดงค์อยู่ในป่าจริงๆ คือเดินอยู่ในป่าลึกในเขา ยิ่งต้องมีสติมากเพราะทุกย่างก้าว ล้วนมีอันตรายในป่าลึกนั้น เวลาเดิน เราไม่สามารถที่จะมองเห็นภัยที่จะมาถึงได้ สัตว์ทุกชนิด อสรพิษทุกตัว คอยจ้องเหยื่อที่ผ่านไปมาอยู่ตลอดเวลา ตาทุกคู่ คอยจ้องมองเราอยู่ ความจริงข้อนี้ พระธุดงค์ที่เดินอยู่ในป่าลึกหลายปี จะเข้าใจดีมาก มีอยู่วันหนึ่ง เวลาบ่าย 3 โมงเย็น ขณะที่พระภิกษุหนุ่ม เดินทางอยู่ในป่าดงลึก ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ อยู่รอบๆประมาณ10 กว่าต้น มีญาติโยมกำลังแบกกล้วยป่าผ่านมา พระหนุ่มถามว่า โยมแถวนี้มีทานน้ำหรือไม่โยมก็ชี้ไปทางขวามือ พระภิกษุหนุ่มก็เดินตามทางเล็กๆเป็นช่องทางเดินพอสังเกตได้เท่านั้น แต่พอเดินไป กลับไม่มีทางเดินต่อ มีแต่ป่าไม้ต้นไม้หนาทึบเต็มไปหมด พระภิกษุหนุ่มก็หันกลับไปถามโยมอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ปรากฏว่า ไม่เห็นโยมเสียแล้ว ถ้าเป็นคน ก็ไม่น่าหายไปได้เร็วขนาดนั้น แต่พระหนุ่มก็มิได้ใส่ใจ ได้แต่ออกเดินธุดงค์ต่อไป การเดินทางของพระหนุ่มผู้มุ่งมั่น ธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนไปพบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง ปรากฏอยู่กลางป่าพระธุดงค์หนุ่ม รู้สึกใจชื้นขึ้นมาจึงเดินเข้าไป พอเข้าไปใกล้ๆ ก็สัมผัสได้ทันที ถึงบารมีพุทธคุณ จึงก้มลงกราบพระธุดงค์ที่อยู่ในกรดพูดขึ้นว่า มาไกลเหมือนกันนะพระหนุ่มได้พูดคุยสนทนาธรรมกับหลวงปู่ พร้อมกับได้ถามถึง ประสบการณ์การเดินธุดงค์ในป่า หลวงปู่ได้ทั้งบอกเล่าและยกตัวอย่างให้ฟัง ถึงเรื่องของหลวงปู่ชอบและหลวงปู่จันทา หลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วิปัสสนาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคปัจจุบัน หลวงปู่ชอบเป็นผู้ฝักใฝ่ในการเที่ยวธุดงค์กรรมฐาน และนิยมบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ในป่าเขามาโดยตลอดเมื่อ 50-60 ปีก่อน ป่าดงพงไพร ปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศสิงสาราสัตว์จึงมีอยู่อย่างชุกชุม หลวงปู่ชอบจึงมักผ่านพบสัตว์ป่านานาชนิดอยู่ไม่ขาด มีคราวหนึ่ง ท่านไปเที่ยวธุดงค์ ในประเทศพม่า ขณะนั้นนั่งภาวนาอยู่ในถ้ำ ราว5 โมงเย็น ก็เห็นเสือโคร่งใหญ่ ลายพลาดกรตัวหนึ่ง เดินมาหน้าถ้ำ แม้ท่าทางดูน่ากลัวแต่เมื่อมันมองเข้ามาในถ้ำ สบตาท่าน แทนที่จะแสดงอาการ กลัวหรือคำรามตามวิสัยของสัตว์ป่า กลับมีอาการเฉยๆเมื่อขึ้นมาถึงถ้ำแล้วก็กระโดดขึ้นไปนั่งบนก้อนหินทางขึ้นถ้ำสูงประมาณ1 เมตรห่างจากท่านประมาณ6 เมตร แล้วก็นั่งเลียแข้งเลียขาโดยหาสนใจท่านแต่อย่างใดไม่ท่านว่ามันนั่งราวกับสุนัข พอเลียแข้งขาเหนื่อย ก็นอนหมอบแบบสุนัขอีกแล้วก็เลียขาเลียลำตัวต่อโดยไม่สนใจอะไร แม้ท่าทีของมันจะดุร้ายแต่ท่านก็ไม่ไว้วางใจ จึงงดออกเดินจงกรมที่หน้าถ้ำเหมือนอย่างเคย ในใจรู้สึกหวาดเสียวเล็กน้อยแต่ก็นั่งภาวนาต่อไปตามปกติ เสือโคร่ง นานๆก็จะหันมามองดูท่านสักครั้งหนึ่ง เป็นการมองอย่างธรรมดาธรรมดา คล้ายกับมิตร แม้มันเลียแข้งเลียขาเสร็จนานแล้วแต่มันก็ไม่ไปไหนต่อจนมืดแล้วท่านจึงเข้าไปในกลดตกดึกท่านจะเข้านอน มันก็ยังอยู่ที่เดิม ท่านตื่นนอนราวตี 3มองไปที่หน้าถ้ำ ก็ยังเห็นมันนอนอยู่ท่าเก่า จวบจนรุ่งเช้า ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า ท่านจะไปบิณฑบาตได้อย่างไร ในเมื่อมันนอนอยู่หน้าถ้ำแต่ท่านตัดสินใจว่าต้องออกไป แม้ว่าทางที่จะเดินออกไป ห่างตัวมันราว1 เมตรเศษๆเท่านั้น เมื่อท่านครองผ้าสะพายบาตรเจ็ด ดำรงสติมั่น เจริญเมตตา แล้วพูดกับมันว่า นี่ถึงเวลาออกบิณฑบาตแล้ว เราก็มีปากท้อง มีความหิวกระหายเหมือนสัตว์โลกทั่วไป เราจะขอทางไปบิณฑบาตมาฉันซะหน่อย จงให้ทางเรา ถ้าเจ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อไปก็ได้ หรือจะไปเพื่อหาอยู่หากินที่ไหนก็ตามใจสะดวกเราไม่ว่า มันนอนฟังท่านเหมือนสุนัขนอนฟังเจ้าของพูดพอท่านพูดจบท่านก็เดินผ่านหน้ามัน ส่วนมันก็นอนสบาย ปล่อยให้ท่านเดินผ่านออกไป พลางชำเลืองดูด้วยสายตาอันอ่อนๆเมื่อท่านบิณฑบาตกลับมาแล้ว ก็ไม่พบมันแล้ว นับแต่วันนั้นก็ไม่พบมันอีกเลย หลวงปู่เล่าเรื่องของหลวงปู่จันทราให้ฟังต่อว่า หลวงปู่จันทราถาวโร เมื่อพักภาวนาอยู่ที่ดงผาลาดพอสมควรแล้วได้ข่าวว่าที่ผาอีเมย บ้านดงนาซอน อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร มีผีโป่งดุร้ายมากเขาว่าถ้าไปที่นั่นแล้วระวังให้ดีมันจะหักคอกิน หลวงปู่ออกเดินทางไปถึงที่นั่น ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ทำที่พักไม่ทัน ก็เลยอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ ค่ำคืนนั้นก็ไม่เดินจงกรมเพราะเดินทางมาไกลมากแล้ว พอ6 โมงเย็นกว่าๆ ก็มีเสียงเหาะขึ้นทางโคนโป่งโน้น ขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็พุ่งลงทางหัวทุ่งทางโน้น เสียงดังกึกก้อง ราวกับว่าทุ่งมันจะพังทลาย ไม่นานก็กลายเป็นไฟไหม้ป่า แดงจ้าร่าเข้ามา ไฟป่าก็ลุกรุ่งโรจน์ใกล้เข้ามา มันจะทำให้ตกใจกลัวเป็นบ้าวิ่งหนีเข้าป่าไปโอ้โหนี่หรือที่เขาว่าผีโป่งผาอีเมยมันร้ายถ้าใช่จริงๆก็มาหากันวันนี้เราก็มาเพื่อจะเจริญสมณธรรมหรอกมิได้มารบกวนหวังยึดเอาสถานที่ของใครทั้งนั้นเอานะมาลองกันดูว่าคาถาอาคมของใครจะเก่งกว่ากันเราจะได้รู้กันว่าอาคมของศาสนาจะดีเพียงใดจะปราบผีร้ายได้ไหม พอไฟใกล้เข้ามาในระยะประมาณ1 เส้นหรือ20 วาเท่านั้นหลวงปู่ก็ท่องคาถาขึ้นว่า อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเส พุทธนาเม อิอิเมนา พุทธตังโส อิอิโสตังพุทธปิติอิตะโจพุทธเจ้า ขอจงมาเป็นหนัง มังสังพระธรรมเจ้าขอจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าขอจงมาเป็นกระดูกตะริเพชรคงคง อิสวาหะสวาสุสวาอิพุทธปิติอินะมะอะอุมินะมะพะทะนะโมพุทธายะ พุทโธกัน ธัมโมบังสังโฆปิดจบแล้วก็เป่าพรึบ ไฟนั้นก็แตกกระจายไป สีแดงๆหายไปกลายเป็นสีเขียว วิ่งเข้าโคนโป่งไปเลย คืนนั้น3 ทุ่มกว่ามีโยมบ้านดงนาซอนเข้ามาหา บ้านดงนาซอนเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีประมาณ12หลังคาเรือนตั้งอยู่กลางดงพญาลาด เมื่อซักไซ้ไต่ถามได้ความกันแล้ว ก็ให้เข้ารับพระไตรสรณคมและศีลห้า จากนั้นก็อธิบายธรรมให้เขาฟังบ้างเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ถามข่าวว่า โยม เมื่อเย็นนี้ราว6 โมง มีเสียงเหาะขึ้นไปบนฟ้า แล้วตกลงมากลางทุ่งนาโน่น เสียงดังสนั่นราวกับทุ่งมันจะถล่มทลาย และไม่นาน ก็มีนิมิตเป็นไฟป่ามา อันนั้นเป็นเสียงอะไร อ๋อผีโป่งมันจะมาหาท่านนะขอรับมันร้ายกาจมากนะท่านนายพรานในเขตนี้มาล่าสัตว์ยิงเก้งกวางแล้วมันวิ่งหนีเข้าไปในพุ่มไม้นั้นพอวิ่งตามเข้าไปดูก็เห็นผีตัวใหญ่หัวล้านเพอเวอร์นั่งสูบยามวนใหญ่แขนเท่าโปอยู่บนจอมปลวกโคนโป่งนั่นนายพรานในเขตนี้เขากลัวกันมากไม่กล้าไปอีกเลยนะท่านพอรุ่งเช้า ได้ข่าวว่าผีโป่งมันไปเข้าสิงชาวบ้านแล้วมันก็พูดว่า กูเป็นเจ้าของโป่ง กูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสโป เคยเป็นนายพรานใหญ่มาล่าสัตว์ที่นี่ แล้วขึ้นไปนั่งบนโคนโป่งใหญ่มีเสือตัวใหญ่ยาว12 ศอกผ่านมา กูเลยยิงออกไป แต่ว่าเสือตัวนั้นไม่ตายมันจึงกระโดดเข้ามากัดกูตายกูหึงหวงห่วงอาลัยในสถานที่นี้เมื่อกูตายไปกูก็เลยกลายมาเป็นผีเฝ้าโป่งอยู่ที่นี่นั่นแหละพอเห็นพระกรรมฐานจีวรคล้ำๆร่มใหญ่ๆบาทโตๆเดินผ่านมามีรัศมี กูก็รู้ว่าพระพวกนี้มีธรรมะจืดไปอยู่ที่ไหนก็จืดหมดทั้งนั้นไม่มีใครสู้ได้แต่กูก็สู้ด้วยฤทธิ์คาถาของกูคาถาของกูเป็นหนึ่งในฤทธิ์ของกูที่เป็นเลิศประเสริฐกูไม่กลัวใครทั้งนั้น แต่กูสู้ไม่ได้เพราะคาถาของพระกรรมฐานนั้นเก่งกว่ากู หลวงปู่จันทาวาวโรได้ชัยชนะกับผีโป่งที่นั่น ฉะนั้น เรื่องผีสางค้างแดงดำอะไรจึงไม่กลัวทั้งนั้น ทำพระไตรสารคมนั้นเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ ผีเจ้าเข้าสิงใช้ทำน้ำมนต์กำจัดปัดเป่าให้หายไปได้ทั้งนั้น อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย ฉะนั้นขอให้เอาไปภาวนาเช้าเย็นอย่าได้ขาด ไปไหนมาไหนก็ภาวนาอย่างนั้น ตายแล้วไม่ได้ไป ไฟนรกไม่ได้ไหม้ จะได้ไปสวรรค์โดยเร็วพลัน นี่เรียกว่าพระคาถา พระไตรสมณคม เอาไปบริกรรมอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาท อันนี้เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้พระพุทธเจ้า จึงตรัสธรรมบทนี้ว่าธรรมที่มีอุปการะมาก คือสติสัมปชัญญะ การยืนการนั่งการนอนการกินการดื่ม การพูด การคิดต้องมีสติ นักปฏิบัติยิ่งต้องมีสติและอย่าขาดสติ ถ้าหากขาดสติแล้วจะทำให้เกิดแต่ความคิด เกิดแต่ความฟุ้งซ่านหรือเรียกว่านิวรณ์เข้าครอบงำ จิตก็ตกต่ำทำให้เราไปสู่นรกทันทีศีลเป็นสิ่งสำคัญในการถือธุดงควัตรเพราะต้องอาศัยถ้ำอาศัยเงื่อมผาอยู่ต้องอาศัยโคนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีลูกอ่อนไม่มีลูกสุกพระภิกษุที่ออกธุดงค์ต้องมีความรู้ มีความเข้าใจในการออกธุดงค์เช่นการอยู่โคนต้นไม้ต้องสังเกตดูว่า มีลูกไม้หรือไม่ถ้ามีอย่างไรมีลูกอาจมีสัตว์มากิน ดังนั้น พระธุดงค์ จึงต้องทำความเข้าใจ การถือข้อธุดงค์13 ข้อแล้วแต่มีความเข้าใจ ในสิ่งแวดล้อมของป่า รู้จักสังเกตเหตุการณ์ สัตว์บอกทาง สัตว์บอกราง หรือเตือนภัย